ลุยครับ อื้อหือ แก๊กขนาดอะ แก๊กขนาดอะ
เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะเว้ย
แก๊กขนาดอะ โอ้ โอ้ my god
ร้องยังหมา
สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
ทรมานชิบหาย ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ สวัสดีครับ วันนี้มาปะกับผมแหมแล้วนะครับ ผมฟรุ้งครับ ปวนกัน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภาคเหนือครับ โรงแรมระดับ 5 ดาวนะ <laughs> เล่นครับ เล่น ห้องผมเองครับ ห้องผมเอง ห้องผมเองนะครับ คือต้องบอกก่อนนะ ว่าตอนนี้สคริปต์ไม่มีในหัวผมเลยครับ <laughs> คิดอะหยังออกก่อนก็ต้องพูดออกไปก่อนเนาะ <laughs> วันนี้ครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ผมคิดว่าเด็กหอน่าจะทำได้แบบสบายๆ แล้วครับทุกคน นี่ นั่นก็คือเมนูมาม่าผัดพริกแห้งครับทุกคน นี่ ผมโขลกพริกแล้วก็กระเทียมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ว้าว โคตรแดงครับ
ผม มาม่าผัดพริกแห้งอะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยของกูนี่ <laughs> มาม่าผัดพริกแห้งก็ต้องโขลกพริกกับกระเทียมแล้วเนาะ เออ ก็ถูกแล้วนี่หว่า What the fuck? อะไรของกู <laughs> แล้วก็ใบกะเพราครับ ใบกะเพราผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องปรุง ขออนุญาตใส่เป็นกับมาเนาะ เพราะว่าขี้คร้านเอาไปเก็บ <laughs> ขี้คร้านเอาไปเก็บนะครับ น้ำตาลครับ 1 ช้อน แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนนะครับ ผงปรุงรสนิดหน่อย นี่ แล้วก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำป๋านะครับ ผมเตรียมมาแล้ว นี่ หมูครับ หมูชิ้น ผมใช้เป็นหมูชิ้นนะครับทุกคน นิดหน่อย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาลวกเส้นมาม่ากันก่อนเลยนะครับทุกคน มา สองซองนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลย <laughs> ไม่เห็น ไม่เห็น โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค ได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแยกเส้นกับน้ำก่อนเนาะ เส้นผมจะลวกแค่พอดีพอดีนะครับทุกคน จะบ่ได้เปื่อยอะหยังล้ำเหลือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดอีกทีนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตักเส้นออกแป๊บนึงครับ มาครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาผัดมาม่ากันแล้วนะครับทุกคน ผมเอาน้ำออกไปทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอ้ อิดอะ <laughs> อิดขนาดเลยอะ เพราะว่าวันนี้ผมถ่ายเองนะครับ ผมตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายเองนะครับทุกคน ลุกไป ลุกมา ลุกไปดูกล้อง ลุกไปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ โอ้ ปกติถ้ามีคนช่วยอาจจะดีกว่านี้นะครับทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับทุกคน มา เนี่ยมาผัดมาม่ากันแล้วครับทุกคน โอ้ยเนี่ย ถ้ามีคนช่วยนะ มันเปิดไปเลย เปิดนี่เปิดนี่ก็ได้เนี่ย น้ำมันนะครับทุกคน ใส่น้ำมันลงไปเลย โอเคครับทุกคน น้ำมันฮ้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้งกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ ฟั่งใส่เส้นด้วยนะ ใส่พริกกับกระเทียมโขลกก่อน โอ้ย ซ้ำมาทำในห้องเห็นเลย โอเคครับ เหลือง เหลืองงามเลยครับทุกคน ใส่หมูครับ หมูสับ หมูสับ เออ หมูชิ้น หมูชิ้น โอ้ย แก๊กขนาดอะ แก๊กขนาดอะ
เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะเว้ย
แก๊กขนาดอะ โอ้ย โอ้ my god
ร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
โอ้ no โอ้ ไม่ไหวทุกคน โอ้ย แกเหงา น้ำตาลครับ โอ้ย ทรมาน ทรมาน ชิบหาย ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ผงปรุงรส เปิดแหละ เออ ซอสหอยนางรมครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับทุกคน ซีอิ๊วดำเล็กน้อยครับทุกคน น้ำปลาครับ ประมาณ 1 ช้อน โอ้ แก๊สอะ แก๊สอะ อ๋อ ขั้นตอนนี้อย่างหอม ดมได้แล้ว ดมแล้ว ตะกี้ดมบ่ได้เลย โอ้ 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 นี่เว้ย เส้นครับ ใส่เส้นลงไปเลย นี่ ใบกะเพราครับทุกคน ใบกะเพรา ใส่ไปเลย ใส่เยอะ หอมดี อร่อย ใครที่ชอบแบบน้ำขลุกขลิก ใส่น้ำ เติมน้ำเข้าไปได้นะครับทุกคน โอเคครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดจานแป๊บหนึ่งครับทุกคน โอ้ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ทุลักทุเลมากๆ เลย กว่าจะได้แต่ละมุมแต่ละฉากครับ โอ้โห ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฟ้าฮ้องแล้วครับทุกคน ฝนกำลังจะตกนะครับ จริงๆ อะผมจะทำตั้งแต่ตะวาแล้วเมนูเนี่ย แต่ว่าตะวาฝนตกครับ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายนะครับ มาถ่ายวันนี้ มีไข่ดาวด้วยนะครับ นี่ ว้าว โอ้ย เบบี้ ลุยครับ อื้อหือ เหี้ย พริกเผ็ดว่ะ โอ้ พริกเผ็ด เอา คือหมูอะครับทุกคน ถ้าอยากให้มันนุ่มนะครับ คือแค่ผัดแค่ให้สุกครับทุกคน บ่ต้องแบบคั่วนานนะครับทุกคน คือสุกเสร็จปุ๊บ เอาเส้นใส่เลยครับ แล้วก็ผัด ผัด หมูจะได้แบบนุ่มครับ บ่ได้เหนียวเกินไปนะครับทุกคน อันนี้คือเทคนิค อันนี้ฝากไว้สำหรับใครที่ยังบ่ฮู้นะครับ <laughs> เผื่อใครที่ฮู้แล้วก็ <laughs> ลุยครับ ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง มา ลุยครับ ไปต่อเลย ปัง เชียร์ส อื้อหือ นี่ เอาอันไหนก่อนดี ไข่แดงครับ ลุย อื้อหือ คือละมุนมากครับทุกคน โอ้ ละมุนในปาก อื้อหือ ปัง ฮ้อนเลยอะ ฮ้อนเลย เผ็ดอะ อื้อหือ เอาละครับทุกคน ตอนนี้มาม่าผัดพริกแห้งของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเผ็ดครับทุกคน <laughs> ไอ้หมูที่เหลือเศษๆ นี่คือมันเป็นติดกับพริกนะครับ ผมเลยแยกไว้ คือถ้ากินหมดนี่คือแบบท้องไส้นี่คงออกหมดแน่นอน <laughs> มาม่าผัดพริกแห้งของผมก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับทุกคน อาจจะทุลักทุเลนิดหน่อยครับทุกคน <laughs> ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับทุกคน เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาปะกันใหม่ครับทุกคน ผมฟรุ้ง ปวนกัน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ